สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมแชมป์ฟอร์ดนะครับวันนี้จะพามารีวิวเจ้า Next Gen Ranger XLT นะครับผมคันนี้นะครับจะเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับราคาจำหน่ายนะครับจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับถ้าเกียร์ธรรมดานะครับจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับคันนี้นะครับผมเราขับมาส่งมอบลูกค้านอกสถานที่นะครับรถก็จะมอมๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมพามาชมชุดแต่งใกล้ๆทีละส่วนกันนะครับผมว่าคันนี้มีแต่งอะไรไปบ้างนะครับเดี๋ยวมาชมชุดแต่งในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมด้านหน้านะครับกระจังหน้านะครับผมอันนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับผมตัวหนังสือฟอนต์ฟอร์ดนะครับผม F O R D นะครับตัวนี้เราก็จะทำเป็นสีดำด้านทั้งหมดนะครับแล้วก็จะเป็นตะแกรงรังผึ้งนะครับผมนี่แล้วก็ตัวไฟสิวหรือว่าไฟ แอล อี ดี นะครับอันนี้เราใส่เป็นสีส้มนะครับไฟ แอล อี ดี จะมีสีขาวกับสีส้มนะครับสามารถเลือกได้นะครับนี่แล้วก็ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของครอบไฟหน้านะครับนี่นะครับเราก็จะใส่เป็นครอบไฟหน้าดำด้านนะครับตัวหนังสือ Ranger สีแดงนะครับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมจะมีไฟ daytime มาให้อยู่แล้วนะครับจากโรงงานนะครับนี่นะครับนี่แล้วก็ไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับนี่นะครับคอนเซปต์ เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมก็จะเป็นตัดโครเมียมนะครับผมนี่นะครับตัวขอบไฟตัดหมอกนะครับนี่ในส่วนของด้านบนนะครับผมอันนี้เราก็จะติดเป็นสกู๊ปทรงฟิตนะครับผมสกู๊ปทรงใหญ่นะครับตัวนี้เราจะติดเป็นรูปแรดนะครับเราจะทำเป็นสี two-tone นะครับคือสีเทาตัวรถตัดสีดำด้านนะครับตัวแรดก็จะทำเป็นสีเทาตัวรถนะครับผมนี่นะครับในส่วนของด้านหน้าถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของด้านข้างนะครับผมด้านข้างนะครับอันนี้นะครับเราจะใส่เป็นซุ้มล้อขนาดหกนิ้วนะครับผมสีดำด้านนะครับตัวนี้จะเป็นแบบมีหมุดนะครับซุ้มล้อจะมีแบบเรียบแบบมีหมุดนะครับสามารถเลือกได้นะครับผมนี่นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวแก้มข้าง เอ็กซ์ แอล ที นะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีดำด้านตัดสีโครเมียมนะครับตรงนี้จะเขียนว่าเทอร์โบนะครับคือเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับเทอร์โบนะครับผมตัวนี้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนะครับผมเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับนี่นะครับช่องตรงนี้นะครับสามารถระบายอากาศได้จริงนะครับผมนี่นะครับคันนี้นะครับผมได้เปลี่ยนแม็กยางนะครับผมเปลี่ยนเป็นแม็กออฟโรดขอบ ยี่สิบ นะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นลายแวมไพร์นะครับผมลายแวมไพร์นะครับจะมีสีดำนะครับแล้วก็สีดำตัดเงินแล้วก็สีดำตัดแดงนะครับผมตัวนี้นะครับผมออฟเซ็ตนะครับจะเป็นออฟลบสิบแปดนะครับผมนี่นะครับคันนี้เราใส่เป็นยาง อาร์ ที นะครับผมของยี่ห้อนันกังนะครับ สองแปดห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ได้ทำการยกหน้า สอง นิ้วยกหลัง สอง นิ้วนะครับผมนี่นะครับ ในส่วนของตัวไฟเลี้ยวตรงกระจกตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบใหม่นะครับ จะเป็นไฟเลี้ยว แอล อี ดี นะครับผมนี่นะครับนี่ บันไดข้างนะครับ ตัวนี้เราก็ออกแบบใหม่นะครับ ตัว Next Gen เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ก็จะดูสวยงามกว่าเดิมนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของ มือเปิดนะครับ ตัวนี้นะครับ เอ็กซ์ แอล ที นะครับ จะเป็นกุญแจ keyless แล้วนะครับ ผมไม่ต้องใช้กุญแจบิดแล้วนะครับ ถ้ากุญแจอยู่ในตัวนะครับ เราสามารถปลดล็อกประตูโดยการล้วงมือเข้าไปด้านในได้เลยนะครับ เปิดปลดล็อกนะครับ เวลาล็อกนะครับ ก็เอานิ้วทาบตรงนี้นะครับ ถ้ากุญแจอยู่ที่ตัวนะครับนี่ คันนี้นะครับเราก็จะแถมเป็นเบ้า กันรอยมือเปิดนะครับ สีดำด้านนะครับ ตัวหนังสือ Ranger สีแดงนะครับนี่นะครับ แล้วก็ฟิล์มคันนี้นะครับ เราได้ติดเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับผม ขนาดความเข้มนะครับ หกสิบ รอบคันนะครับ นี่แล้วก็กันสาดนะครับ เราก็จะมีแถมให้นะครับ standard จากโรงงานจะไม่มีให้เลยนะครับนี่นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ซุ้มล้อก็เช่นกันนะครับ หก นิ้วเหมือนกันนะครับ แบบมีหมุดนะครับ แล้วก็ ด้านหลังก็ได้ทำการ ยก สอง นิ้วเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่ ตัว Next Gen นะครับผมจะมีที่เหยียบขึ้นด้านข้างนะครับ ผมตรงนี้นะครับนี่นะครับ สะดวกสบายนะครับ เวลาขึ้นขนของหรือหยิบของนะครับ สะดวกสบายนะครับนี่ แล้วก็คันนี้นะครับผมได้ทำการติด roll bar นะครับผมเป็น roll bar เหล็กของ Hagen นะครับผมตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับถาด roll bar ด้านบนด้วยนะครับนี่นะครับ อันนี้เราติดถาดด้วยนะครับคันนี้ ก็ตอนนี้นะครับยังไม่มีคันไหนใส่เลยนะครับคันนี้น่าจะเป็นคันแรกเลยนะครับที่ใส่นะครับ roll bar Hagen นะครับผมที่เห็นใส่นะครับก็จะมีพวก roll bar Hamer นะครับที่ใส่กันนี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับไฟถอยสองข้างนะครับนี่นะครับ แล้วก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามตรงกลางนะครับผมนี่ ในส่วนของไฟท้ายนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะครับ ในตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ จะเป็นไฟท้ายธรรมดานะครับผม และในส่วนของด้านท้ายนะครับผม คันนี้นะครับ เราได้ทำการใส่ครอบฝาท้ายนะครับผม ครอบฝาท้าย Ford นะครับ F O R D นะครับ อันนี้เราจะทำเป็นสีดำด้านนะครับผม ตัวหนังสือ Ford นะครับทำเป็นสี เทาดำนะครับ สีตัวรถนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเว้นโลโก้นะครับ กล้องถอยหลังนะครับ ก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่บังนะครับผม นี่ แล้วก็ ไฟเบรกดวงที่สามตัว Next Gen นะครับผมจะย้ายมาอยู่ตรงขอบกระบะแล้วนะครับ นี่นะครับ ตรงสปอยเลอร์นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะมีตลับเมตรไว้วัดด้วยนะครับ เอาไว้ทำงานพวกช่างนะครับ ผมตรงนี้ก็เอาไว้ยึดพวก C-clamp ได้นะครับ ผมเอาไว้ทำงานนะครับ นี่ นี่นะครับ ในส่วนของกันชนด้านหลังนะครับ ผมกันชนด้านหลังนะครับ อันนี้จะเป็น standard จากโรงงานนะครับ ก็คือ เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมถ้ารถสีอะไรนะครับ กันชนตรงนี้ก็จะเป็นสีนั้นนะครับ อันนี้รถสีเทาดำนะครับ กันชนตรงนี้ก็จะเป็นสีเทาดำนะครับ แล้วก็จะมีที่เหยียบกันลื่นสีดำด้านนะครับ ผม แล้วก็จะมีไฟส่องกรอบป้ายให้สองข้างนะครับนี่ แล้วก็ตัวคำว่า Ranger ตรงนี้นะครับ ตัว Next Gen นะครับ จะเป็นแบบปั๊มลงไปนะครับ ผมนี่นะครับ ถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้นะครับ จะเป็นแบบสติกเกอร์นะครับ ผมนี่ ในส่วนของด้านนี้นะครับผมก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ครอบฝาถังน้ำมันนะครับก็จะใส่เป็นสีดำด้านนะครับมีคำว่า Ranger สีแดงนะครับก็กันรอยขีดข่วนนะครับแล้วก็เพิ่มความสวยงามเพิ่มความดุดันนะครับผมนี่นะครับแล้วก็น้ำมันนะครับผมสามารถเติม บี เจ็ด บี สิบ บี ยี่สิบ เติมได้หมดนะครับผมนี่นะครับ นี่ ปิดนะครับ ในส่วนของภายใน เอ็กซ์ แอล ที นะครับผมนี่นะครับ ที่เปิดประตูนะครับจะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับนี่ปกติจะอยู่ตรงนี้นะครับเอาไว้งัดนะครับแล้วก็ ที่ปลดล็อกประตูนะครับที่ปลดล็อกฝาถังน้ำมันนะครับก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นพับกระจกนะครับย้ายจาก ตรงนี้นะครับของเดิมนะครับย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้เป็นพับนะครับตัวนี้จะเป็นล็อกนะครับปุ่มนี้ตัวนี้เอาไว้ปรับกระจกด้านซ้ายนะครับตัวนี้ไว้ปรับกระจกด้านขวานะครับพอกดเข้าไปจะมีไฟขึ้นนะครับนี่นะครับนี่กดอีกทีก็ไฟก็จะดับนะครับตัวนี้นะครับก็เอาไว้ปรับ ซ้ายขวาบนล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นออโต้คู่หน้านะครับกดทีเดียวคือลงสุดนะครับส่วนด้านหลังนะครับจะต้องกดค้างนะครับ นี่นะครับ นี่แผงข้างประตูนะครับนี่นะครับ นี่ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะครับคันนี้นะครับเราได้ทำการเปลี่ยนเป็นเบาะหนังให้กับลูกค้านะครับผมเป็นเบาะหนังสีดำนะครับผมเดินด้ายสีเทานะครับดู สวยงามดูสปอร์ตเลยนะครับผมนี่นะครับ นี่ เบาะนะครับตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับถ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus จะปรับไม่ได้นะครับนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของไฟนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็นปรับไฟนะครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับปิดนะครับ ตัวนี้ไฟหรี่นะครับตัวนี้ไฟออโต้นะครับตัวนี้เปิดไฟนะครับ เปิดปกตินะครับตัวนี้ดันเข้าไปนะครับผมตัวนี้จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นะครับผมจะเป็นตัวหรี่แสงหน้าจอนะครับเวลาเราขับกลางคืนนะครับแสงแยงตานะครับนี่นะครับ แสงหน้าจอก็จะหรี่นะครับอันนี้เร่งนะครับนี่นะครับนี่ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวปรับ ไฟหน้านะครับผมเวลาเราบรรทุกของหน้าเชิดนะครับไฟจะแยงตาคันด้านหน้านะครับเราก็ปรับตัวนี้นะครับนี่ แล้วก็ในส่วนของ กุญแจนะครับตัวนี้จะเป็นกุญแจ push start แล้วนะครับไม่ต้องใช้กุญแจบิดสตาร์ทนะครับเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทได้เลยนะครับผมนี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมตัวนี้นะครับสามารถปรับได้สี่ระดับนะครับ ขึ้นบนลงล่างนะครับแล้วก็ดึงเข้าดึงออกนะครับนี่นะครับนี่แล้วก็จะมาพร้อมกับปุ่ม multifunction นะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเมนูนะครับสั่งหน้าจอนี้นะครับนี่เอาไว้ตั้งค่าต่างๆครับตัวนี้นะครับเลื่อนลงตัวนี้ดันขึ้นนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ กดเข้าไปนะครับโอเคกดดันเข้าไปนี่นะครับ นี่ เอาไว้ปรับนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่ม back นะครับผม นี่นะครับ นี่ ในส่วนของตัวนี้นะครับ เอาไว้รับสายนะครับผมตัวนี้ปุ่ม next นะครับ แล้วก็ปุ่มกลับนะครับ back นี่ เวลาเราเปิดเพลงหรือเชื่อมต่อ YouTube นะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็นเพลงถัดไปอะไรอย่างนี้นะครับผมนี่นะครับนี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะครับ ก็เอาค่านี้ไปหารหนึ่งร้อยนะครับ ผมขับค่อนข้างกินน้ำมันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือระยะเวลานะครับที่ขับมา อันนี้ก็คือ นี่นะครับ กิโลในการวิ่งล่าสุดนะครับ นี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับ คือน้ำมัน เหลือวิ่งได้หกสิบห้ากิโลนะครับ ฝั่งนี้นะครับคือ วิ่งมาแล้วแปดร้อยหกสิบสี่กิโลนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เป็นโชว์สถานะเกียร์นะครับ นี่ เกียร์นะครับผมจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหก speed นะครับ ตัวนี้นะครับจะทำงาน คล้ายๆเกียร์สิบ speed เลยนะครับ บวกลบที่หัวเกียร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับ ถ้าเราเปิดทีแรกนะครับ มันจะไม่ขึ้นนะครับ จะไม่โชว์นะครับ เรากดบวกหรือลบที่หัวเกียร์นะครับ ทีหนึ่งนะครับ สถานะเกียร์ก็จะโชว์นะครับ นี่นะครับ จะเป็นหนึ่งทับหกนะครับ ตัวนี้เราสามารถล็อกได้นะครับผม สามารถวิ่งห้าเกียร์ก็ได้นะครับ นี่นะครับ กดลบลงมานะครับ จะเหลือห้าเกียร์ วิ่งสี่เกียร์ก็ได้นะครับ อัตราเร่งอัตราทดก็จะแตกต่างกันไปนะครับ นี่นะครับ นี่ ทำหน้าที่เหมือนเกียร์สิบ speed เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ แล้วก็ เวลาเราเข้าเกียร์ถอยนะครับ ปึ๊บ ภาพกล้องถอยหลังก็จะมาออกที่จอแบบนี้นะครับ ชัดแจ๋วเลยครับ นี่หน้าจอ Sync สี่นะครับผมขนาด สิบจุดหนึ่ง นะครับผมหรือเรียกง่ายๆ สิบ นิ้วครับ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับผม จะเป็น cruise control นะครับ นี่นะครับ เวลาเราวิ่งต่างจังหวัดนะครับ ไม่ต้องไปเหยียบคันเร่งนะครับ เราสมมุติเราเซตไว้ที่ร้อยหนึ่งมันก็จะเหยียบที่ร้อยหนึ่งอัตโนมัตินะครับ แล้วถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะยกเลิกนะครับ กดอีกทีมันก็จะมาทำงานที่หนึ่งร้อยนะครับ นี่นะครับ แล้วถ้าเราบวกหรือลบนะครับ เวลาเรากดยกเลิกนะครับ สมมติว่าเราล็อกไว้ที่หนึ่งร้อยนะครับ เราเหยียบอยู่เก้าสิบมันก็จะทำงานที่เก้าสิบนะครับผมนี่ แล้วก็ตัวนี้นะครับผมจะเป็น limit ความเร็วนะครับ เอาไว้ล็อกความเร็วนะครับ สมมุติว่าเราล็อกไว้ร้อยยี่สิบนะครับผม เหยียบให้มิดนะครับ มันก็ได้แค่ร้อยยี่สิบนะครับ นี่ ตัวนี้นะครับ เอาไว้เบาเสียงนะครับ ตัวนี้เร่งเสียง ตัวนี้สั่งงานด้วยเสียงนะครับ นี่นะครับ นี่ หน้าจอนะครับผมสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็สามารถปรับแอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับผม นี่นะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับผมจะเป็นระบบการเลื่อนเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดขับขี่นะครับ จะมีให้สี่โหมดนะครับ ผมเวลาเรากดนะครับ มันก็จะมาโชว์ที่หน้าจอแบบนี้นะครับ นี่ครับโหมดปกตินะครับ นี่ กดเข้าไปนะครับ ปกติ ประหยัดนะครับนี่ แล้วก็ลากพ่วง ถนนลื่นนะครับ นี่นะครับ นี่ ออปชั่น จัดมาให้เต็มเลยนะครับ ตัว เอ็กซ์ แอล ที นะครับ ในส่วนของคอนโซลด้านหน้านะครับผมนี่นะครับ นี่ในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็จะมีไฟโชว์สถานะด้วยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับ จะมีช่อง ยู เอส บี ไว้ให้เสียบกล้องบันทึกด้วยนะครับผมเวลาเราเสียบต่อกล้องก็เสียบรูนี้ได้เลยนะครับ นี่ นี่นะครับผมคอนโซลด้านในนะครับ ดูสวยหรูนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะมีช่องไว้ให้วางโทรศัพท์หรือเก็บของเล็กๆน้อยๆวางลงวางเหรียญได้นะครับ แล้วก็นี่นะครับ ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะครับ จะย้ายมาอยู่ฝั่งผู้โดยสารด้านซ้ายแล้วนะครับ ปกติจะอยู่ฝั่งคนขับนะครับ นี่ แล้วก็จะมี นี่นะครับผม wireless charge ให้ด้วยนะครับ ชาร์จได้เฉพาะรุ่นที่รองรับนะครับ รุ่นเก่าๆ ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ที่ไม่รองรับ wireless charge นะครับ แล้วก็จะมี ยู เอส บี นะครับ ยู เอส บี Type C นะครับ เอาไว้ชาร์จนะครับ แล้วก็ ช่องเก็บของนะครับ กว้างนะครับ ผมตรงที่พิงแขนนะครับ ที่วางแขนนะครับ แล้วก็จะมีที่จุดบุหรี่ให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับกับการรีวิวเจ้า Next Gen Ford Ranger คันนี้นะครับ คันนี้นะครับผมก็แต่งค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่า รถเพิ่งออกมาใหม่นะครับ ชุดแต่งยังมีไม่ค่อยเยอะมากนะครับ คันนี้ก็ถือว่าแต่งพอสมควรเลยนะครับผม หากลูกค้าท่านใดนะครับ ผมสนใจอยากจะแต่งแบบนี้นะครับ หรือว่าอยากจะแต่งแบบไหนนะครับ ส่งแบบหรือว่าตัวอย่างมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ยังไงนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ขอจบคลิปรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ